สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาวช่องคนอ่านดาวเป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก่อนการพยากรณ์รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ดวงรายวันประจำวันพุธที่ 4 สิงหาคม 2564 แรม 11 ค่ำเดือน 82 ปีฉลู ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงเช้าจนถึงเวลา 17:59 น.การงานวันนี้ท่านได้ทำงานที่ถูกใจงานที่ส่งผลดีมีผลงานเป็นประโยชน์ต่อท่าน การเงิน ท่านที่ทำงานสายงานที่เป็นด้านที่ปรึกษา หรืองานที่แนะแนว อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับทำเงินได้ดี ความรัก สดใสอยู่กันพร้อมหน้ากับคนในครอบครัว สุขภาพ ระมัดระวังโรคเก่ากำเริบ เช่น ผิวหนังอักเสบ หรืออาจจะแพ้สารเคมี โชคลาภ มาจากงานสัมมาชีพเงินเพิ่มขึ้นจากการรับงานเพิ่ม เช่นอาหารเช่นอาชีพเสริม ขายอาหารเสริม ท่านที่เกิดวันจันทร์ การงานวันนี้ค่อนข้าง ไม่ปกติ เช่นอาจถูกแย่งงานหรือถูกออกจากงาน ขอให้ท่านทำงานด้วยความ ระมัดระวังด้วย การเงิน ยังพอมีเงินที่จะจับจ่ายใช้สอยอยู่ แต่ค่อนข้างจะร่อยหรอหน่อยนะครับ ความรัก สดใส มีการเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน สุขภาพ ระมัดระวัง ร่างกายสะบัดร้อนสะบัดหนาวคล้ายกับการเป็นไข้ โชคลาภ มาจากคนใกล้ชิดหรือคนรักนะครับ ท่านที่เกิดวันอังคาร การงาน วันนี้มีเกณฑ์ขยันผิดปกติเลยมีความอดทนในการปฏิบัติงานอย่างเต็มที่เต็มความสามารถ การเงิน วันนี้ท่านมีรายจ่ายมากกว่ารายรับเงินเข้ามาน้อย เงินเก็บไม่ค่อยมาก ความรัก มีความอบอุ่นภายในครอบครัวใส่ใจกันและกัน สุขภาพนะครับอาจจะมีอาการเจ็บๆอ่อนๆปวดเมื่อยตามแขนขาหรืออาจจะมีแก๊สในกระเพาะอาหาร โชคลาภค่อนข้างน้อยนะครับ ตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตน ต้องอดทนนะครับ ที่เกิดวันพุธ การงาน มีเกณฑ์ได้รับมอบหมาย ทำงานที่ต้องรับผิดชอบสูงขึ้นหรือมีโอกาสได้รับเลื่อน ปรับเสริมเติมตำแหน่งสูงขึ้นคือปรับตำแหน่งขึ้นนะครับ การเงิน ยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่ มีใช้ตามปกติ หรือท่านอาจจะมีการทำบุญทำกุศลตามสถานที่ต่างๆความรักไม่ค่อยหวือหวาเท่าที่ควรเป็นไปแบบเรียบๆเรื่อยๆนะครับ สุขภาพระวังเลือดตกยางออก ระวัง สูญเสีย บางอย่างไปเช่น หั่นทำอาหารหรือปอกผลไม้ ระวังโดนมีดบาดและเฉือนเนื้อตัวเอง โชคลาภนะครับมีเกณฑ์ได้แบบ ลับๆไม่เปิดเผย ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี การงานวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก มีเกณฑ์ถูกยกเลิกงานหรือให้พักงานได้ ขอให้ท่านตั้งใจทำงานนะครับ การเงิน มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู หรือ ช่วยการลงทุนทางการเงินนะครับ ความรัก ยังมีความสุขดี คนที่เป็นโสดนะครับมีเกณฑ์ได้เจอคนสูงอายุหรือคนที่มีวุฒิภาวะ สุขภาพ ระมัดระวังโรคเก่าประจำตัวกำเริบ กลับมาเป็นอีก โชคลาภ ผู้ใหญ่ ผู้หญิงให้โชคลาภหรือนารีอุปถัมภ์ ท่านที่เกิดวันศุกร์ วันนี้ทำงานแบบใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ สามารถปฏิบัติงานได้ดี การเงิน มีเกณฑ์ได้มาจากการขายของออนไลน์หรือ เปิด ร้านค้าขายของเช่น เปิดขายของที่บ้านหรือเปิดขายของที่ตลาดความรัก ระวังมีการมีปากเสียงทะเลาะวิวาทเข้าใจผิดกัน สุขภาพช่วงนี้ มีอาการปวดเมื่อย อ่อนล้า นะฮะเจ็บๆออดๆแนะนำลาพักผ่อนบ้าง โชคลาภ อาจได้รับของชำร่วยของขวัญ เช่นชุดเฟอร์นิเจอร์เครื่องอำนวยความสะดวก <coughs> ท่านที่เกิดวันเสาร์ การงาน มีความก้าวหน้ามีการพัฒนาในการทำงานหรือ ท่านที่ทำงานที่ต้องใช้ยานพาหนะเช่นติดตามทวงหนี้ หรือ ทำสินเชื่อเกี่ยวกับรถยนต์ ได้รับโอกาส สนับสนุนจากผู้ใหญ่นะครับมีเกณฑ์ดีการเงิน มีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือหรือได้รับการอุปถัมภ์จากคนใกล้ชิด หรือคนใกล้ตัวเรา ความรักคนรักเป็นคนที่มีสัจจะวาจารักษาคำพูด สุขภาพ วันนี้หากไปพบแพทย์จะเจอแพทย์ที่ดี ได้ยาที่ดี โชคลาภมีเกณฑ์ได้รับมรดกข้าวของเงินทองหรือรางวัล หรือมีข่าวดี ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงเย็นตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป การงานวันนี้ค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยนะครับ อาจจะมีเกณฑ์เดินทางออกนอกสถานที่ บ่อยๆ การเงิน อาจจะมีรายได้จากอาชีพเสริมมีธุรกิจใหม่ลงทุนใหม่ หรือมีคนนำเงินมาชำระหนี้ให้เรา ความรัก อยู่กันแบบ เกรงใจกันและกันถ้อยทีถ้อยอาศัย สุขภาพ ค่อนข้างแข็งแรงแต่ระมัดระวังการออกกำลังกายมากเกินไป โชคลาภมีเกณฑ์ได้รับของฝาก จากคนใกล้ตัว สีมงคล สีเทาสีบรอนซ์สีฟ้าสีน้ำเงิน เวลามงคล 7 นาฬิกา 14 นาฬิกา ทิศมงคลทิศเหนือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ขอบคุณที่กรุณาติดตามและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ